สวัสดีครับ อาเหลียงพาทัวร์นะครับ ตามที่เคยให้สัญญาไว้นะครับ Yaris Cross ตัวเริ่มต้นราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้มาแล้วครับ เห็นไหม เนื่องจากคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ เพิ่มเงิน เจ็ดพัน บาท ก็กลายเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆก็ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท น่าใช้มาก มันเป็นรถไฟฟ้าไฮบริดนะครับ ที่ไม่ต้องง้อสถานีชาร์จไฟ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ค่าเดินทางเฉลี่ยแล้วกิโลละบาทกว่าๆ เกือบๆเท่ารถไฟฟ้า อี วี เลยนะ อ่า แต่ไม่ต้องหาสถานีชาร์จไฟนะครับ แล้วระบบไฮบริดไฟฟ้าของเราเนี่ย มันเป็นระบบไฟฟ้าไฮบริดเจ้าแรกของโลกนะ เจ้าแรกของโลก โตโยต้าเนี่ยผลิตได้ก่อน จำหน่ายได้ก่อน ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ก่อนใครในโลกนี้ ก่อนหน้านั้นน่ะมันมีคนผลิตพยายามทำเยอะแยะ ทำไม่สำเร็จครับ มาสำเร็จที่โตโยต้าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รถยนต์รุ่น Prius ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ ปัจจุบันนี้เราขายกัน Gen สี่ แล้วนะ เราขายกันโฉมที่ สี่ แล้ว โฉมเขาจะเป็นโฉม Hammerhead นะครับ สวยๆ โตโยต้าไทยแลนด์ยังไม่ได้เอาเข้ามาขายในเมืองไทย แต่ว่าเมืองนอกขายแล้วนะครับ อ่ะ กลับมาที่ Yaris Cross แล้วกันนะครับ วันนี้จะพาชม Yaris Cross ตัวเริ่มต้น Smart นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเหมือนกันทุกรุ่นนะ ก็คือจะมีโคมลมแสงตรงนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไฟหรี่เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า อ่า นี่ ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกรุ่น อ่า ส่วนไฟหรี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเต็มเป็นแบบนี้นะครับ มันจะติดสลับกันครับ ถ้าไฟเลี้ยวติด ไฟหรี่ที่เป็นหลอด แอล อี ดี ที่เป็นเส้น แอล อี ดี Light Guiding เนี่ย มันจะไม่ติดนะครับ มันติดสลับกัน เดี๋ยวลองให้ดูแป๊บนึง เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะสลับกันแบบนี้นะ ประมาณนี้ ก็เรียกว่ากำลังอินเทรนนะ แต่ไฟเลี้ยวของ Yaris Cross เนี่ย ยังไม่ใช่ sequential ก็คือยังไม่ใช่ไฟวิ่งนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นถึงรุ่นท็อปนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี แบบลักษณะนี้นะครับ กันชนหน้ากระจังหน้าตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันเลย แต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อย ก็คือตั้งแต่รุ่นรองท็อปถึงรุ่นท็อปเนี่ย จะมีขอบโครเมียมบริเวณนี้นะครับ ล้อแม็กตัวเริ่มต้น Smart เนี่ยจะเป็นขอบ สิบเจ็ด แล้วก็เป็นสีเงินล้วนๆ ไม่มีตัดดำ สเปคยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ล็อตนี้เป็นโยโกฮาม่าอีกแล้วนะ ของ Yaris Cross เนี่ยจะได้โยโกฮาม่าค่อนข้างเยอะ กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้พับและปรับไฟฟ้าได้ และพับอัตโนมัติด้วยเมื่อกดล็อกประตู นะครับ แบบนี้เห็นไหม กุญแจนะครับ เป็น smart key เป็น smart entry แบบนี้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ พกในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อเห็นไหมนี่พกไว้ แล้วใช้มือสัมผัสอย่างเดียวนี่ นะครับ อันนี้คลายล็อก เปิดประตูรถได้นะครับ ต้องการล็อกรถ อยู่ในระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ ไม่เกินนะ ก็สามารถปลดล็อก คลายล็อก หรือว่าล็อกรถด้วยปลายนิ้วสัมผัส ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับ Smart Entry นะ สุดยอดมากนะครับ สังเกตบริเวณกระจกบานหน้านะครับ จะไม่มีกล้อง มองเลนด้านหน้าเห็นไหม นะครับ ไม่มีกล้องเขาเรียกไม่มีกล้องจับภาพด้านหน้านะครับ นั่นหมายความว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ จะไม่มีระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ก็คือไม่มีระบบหยุดรถอัตโนมัติ ไม่มี Cruise Control นะครับ ถูกตัดออก ถ้าอย่างผมอ่ะผมขับรถทุกวันขับรถประจำขับรถเก่งอ่ะผมไม่ซีเรียสระบบพวกนี้หรอก ถ้าผมเป็นผมซื้อเนี่ยผมก็ซื้อรุ่นเริ่มต้น ด้านหลังถ้าถ่ายเข้ามาเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยนะ สิ่งที่แตกต่างแทบจะมองไม่เห็นแทบจะไม่มีเลยนะครับ ต้องเปิดรถดูนะครับ อ่ะเปิดรถดู สวิตช์เป็นไฟฟ้านะ นี่สังเกตดูอ่ะผมปิดให้ดูใหม่ สวิตช์เป็นไฟฟ้า หมายความว่าไงกดด้วยสวิตช์ไฟฟ้าอย่างนี้ แล้วมันจะเด้งขึ้นมานิดนึง แต่ต้องยกด้วยมือ นะครับ ยกด้วยมือแบบนี้ ฝาท้ายจะไม่ได้ยกขึ้นยกลงด้วยไฟฟ้านะครับ แบบเดียวกับรุ่นรองท็อป ฝาท้ายไฟฟ้าที่มันยกขึ้นยกลงด้วยไฟฟ้าได้เนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นท็อปรุ่นเดียวนะครับ ก็คือตัว Premium Luxury นะฮะ สังเกตดูรุ่น Smart รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่มีแผ่น แบ่งช่องเก็บสัมภาระท้ายรถเห็นไหมมันจะไม่มีไอ้แท่งๆที่เสียบตรงเนี้ย เปิดโล่ง เอาจริงๆนะ ผมชอบโล่งๆอย่างนี้มากกว่า เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเราพับเบาะนะครับ เวลาเราพับเบาะ เนี่ย ต้องการขนของพับเบาะเรียบใช่ไหม มันไม่มีอะไรมาขวางเกะกะ มันไม่ต้องมานั่งคอยเก็บตัวแท่งช่องแบ่งสัมภาระตัวนี้ มันก็จะได้พื้นที่โล่งๆแบบนี้ในการขนของได้เลยนะฮะถามผมว่าไอ้แท่งตัวเนี้ยไอ้ช่องแบ่งสัมภาระตัวเนี้ยมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอก นะ แล้วเวลาจะเคลียร์พื้นที่ต้องการห้องโดยสารใหญ่ๆโล่งๆขนของเนี่ยมันง่ายกว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถแบบอเนกประสงค์พับเบาะบ่อยๆมีการขนของบ่อยๆนะฮะ รุ่น Smart เลยผมเชียร์รุ่น Smart เลยด้านหลังเหมือนเดิมสามารถ ขยายพื้นที่ช่องเก็บของได้โดยการยุบตัวของแผ่น รองสัมภาระท้ายรถได้ด้วยเห็นไหมมันจะขยายพื้นที่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับยังเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ มีแม่แรงให้ด้วยอ่ะแล้วก็มีตัวขันแม่แรงตัว ขันน็อตล้อยังมีให้อยู่นะครับ แต่ยางอะไหล่ไม่มีนะยางอะไหล่ไม่มี ส่วนตัวแบตเตอรี่ไฮบริดจะอยู่ใต้เบาะแถวสองนะครับโอเค บริเวณนี้ด้านนี้ จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์แต่เวลาเปิดมันเปิดด้วยมือเปล่าไม่ได้นะ คุณต้องใช้ไขควงที่เป็นหัวยางอะ แงะขอบๆแล้วก็ดึงออกมา ก็จะเจอแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ เเขาบอกว่า อายุการใช้งานมันยาวนานกว่าแบตเตอรี่ชื้นทั่วๆไป แล้วก็มีการรับประกันที่ยาวนานกว่า ปกติแบตชื้นทั่วๆไปเนี่ย สิบสอง โวลต์เนี่ยของรถโตโยต้าจะรับประกันแค่หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโล แต่ตัวนี้รับประกันมากกว่านั้นครับ แต่ผมยังแปลกใจอยู่ ผมเคยเปิดดูอ่ะ มันก็เป็นแบตเตอรี่ชื้นทั่วๆไปแหละ ถ้าถ้าผมมองด้วยตาเปล่านะ ไม่ได้เอาเครื่องอะไรมาวัด ไม่ได้ถอดออกมาดูชัดเจน คือเปิดออกมาแล้วเห็นหน้าตามันอ่ะ มันก็คือหน้าตาแบตเตอรี่ชื้นทั่วๆไปแหละนะ คือผมเคยเห็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของรถไฮบริดรุ่นอื่นๆ อย่างเช่นพวก Prius เขาได้เป็นแบตเตอรี่แบบ ระบบปิดแบบไฮบริดอะลูกดำๆอะของ Panasonic อะอันนั้นลูกละหมื่น อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบตเตอรี่ชื้น เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ที่ใช้สำหรับรถไฮบริดโดยเฉพาะ แต่ตัวเนี้ยหน้าตามันเหมือนแบตเตอรี่ชื้นทั่วๆไปนะครับ ผมชอบมากเลยอ่ะ คือมันมีแอร์หลังตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเห็นไหม เนี่ยมีแอร์หลังตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะ ดีมากเลยอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวแอร์ไม่เย็นนะไม่ต้องกลัวเลย แต่เอาจริงๆนะแอร์ของ Toyota เป็น Nippon Denso มันเย็นมาแต่ไหนแต่ไรนะเย็นทุกรุ่นนะจริงๆแอร์หลังอ่ะไม่ต้องมีก็ได้นะ แต่พอมันมีเสร็จมันยิ่งเย็นเข้าไปอีก เวลาเจอหน้าร้อนใช่ไหมมีแอร์หลังมันก็ช่วยได้ให้เย็นขึ้นอีกนะครับ แต่ถามผมอ่ะแค่แอร์หน้าของ Toyota ก็เย็นเจี๊ยบแล้วจริงๆนะถึงหลังแน่นอน แล้วก็มีตัวนี้ด้วยช่องเสียบ นี่ Type C เห็นไหมอยู่ข้างล่างมองเห็นไหมมีให้สองช่องเห็นไหม เนี่ยนี่ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ ดีมากเลยอ่ะเนี่ย ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้มีที่เท้าแขน นี่วางแก้วได้อีกสองใบเห็นไหม ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นก็มีแบบนี้แล้วนะ แล้วที่เท้าแขน เป็นบุนุ่มนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหบุนุ่มนะเนี่ย สี่บาน สี่บานเนี่ยเป็นบุนุ่มหมดเลยที่เท้าแขนนะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ โอ้โหทำดีอ่ะ เนี่ยดูอันนี้ก็บุนุ่มนะแผงประตู สี่บานนะบุนุ่มหมดเลย นะครับโอ้ดีอ่ะตรงนี้จะมีช่อง ระบายอากาศเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นช่องไหม จะเป็นช่องที่เขาเอาอากาศเย็นๆในห้องโดยสารเนี่ยเข้าไประบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่ไฮบริดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้อย่าเอาอะไรมาวางขวางไว้นะครับผมชอบอ่ะบุนุ่มหมดเลยอ่ะเนี่ยแผงประตูก็บุนุ่มเห็นไหม ที่เท้าแขนบุนุ่ม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมต่างๆนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ล็อกกระจก central lock กระจกมองข้างออโต้นะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำวางได้เยอะนะ เนี่ยวาง วางเหมือนเวลอสเลยวางได้สองขวดนะ แล้วก็มีที่เก็บของอีก อันนี้ประตูบานหน้า ประตูบานหลังมีมีอีกนะ มีที่วางอีก โอ้บานหลัง อ๋อบานหลังขวดหนึ่งอย่างนี้ อย่างนี้เล็กขวดหนึ่งโอเค ถ้าพูดถึงที่วางแก้ววางขวดน้ำมาดูตรงนี้ ตรงนี้นี่ อันนี้วางขวดน้ำได้อีกสองขวดเห็นไหมเห็นไหมลึกๆเลยเห็นไหม เนี่ยวางได้อีกสองขวดลึกๆเลย เอามือจมลงไปเลยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ต้องการวางขวดน้ำจะวางแก้วน้ำนี่ กดตรงนี้ นี่ที่วางแก้วน้ำจะลอยขึ้นมาแบบนี้ วางแก้วน้ำได้สองแก้วเห็นไหม สำหรับรุ่นเริ่มต้น Smart เนี่ยจะเหลือแค่สองปุ่มนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม วี เอส ซี ที อาร์ ซี Off นะ ระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี เนี่ยปกติเขาจะเปิดไว้ตลอดเวลา เพราะมันเป็นระบบที่ดีนะครับ ไม่ควรจะปิดเปิดไว้เลย แต่เราจะปิดสองกรณีก็คือ หนึ่ง กรณีล้อคู่หน้าติดหล่มนะครับ เราต้องปิดมันเพื่อให้ล้อมันตะกุย กรณีที่สองคือลูกค้าต้องการซิ่ง อยากออกตัวแรงๆ จะไปแข่งกับชาวบ้านเขาอะนะอยากออกตัวล้อฟรีพวกนี้ก็ต้องปิดมันนะครับ นอกจากนั้นไม่ต้องปิด เปิดตลอดเวลาเลย ทีนี้เวลาปิดทำยังไงนะครับ กดค้างไว้ห้าวินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่เขาจะขึ้นบนหน้าปัดว่า off หมดเลยเห็นไหม ที อาร์ ซี off วี เอส ซี off สองตัวเห็นไหม เห็น off หมดแล้ว ถ้าต้องการเปิดทำยังไงนะครับ ก็สตาร์ทรถครั้งต่อไปมันก็จะเปิดอัตโนมัติ หรือว่ามากดที่สวิตช์ตัวเดิมนะครับ กดไว้หนึ่งวิ มันจะดับให้เห็นไหมครับ อืม ประมาณนี้ ตรงนี้ครับ มีตัวปรับองศาของไฟหน้าด้วยนะครับ ถ้าเรานั่งคนเดียวก็ให้เป็นเลขศูนย์ ถ้าเรานั่งเยอะๆ ก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆครับ ให้เป็นเลขสี่เลขห้า เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าเวลา ผู้โดยสารเยอะๆ นั่งเยอะๆเนี่ย ท้ายก็จะยุบลงถูกต้องไหม หน้ารถก็จะเชิดขึ้น ไฟก็จะไปแยงตารถชาวบ้านเขานะ เราเราก็ต้องปรับให้องศามันลดลงมา มันจะได้ไม่แยงตาชาวบ้านเขาเวลาคนนั่งเยอะๆนั่นเอง แต่ถ้านั่งคนเดียวเลขศูนย์ไปเลย นะครับ อันนี้มีช่องเก็บของเล็กน้อยอ่ะ พวงมาลัยสังเกตพวงมาลัยนะ พวงมาลัยเนี่ยมันจะเกือบๆจะใกล้เคียงกับรุ่นท็อปและรองท็อปแหละนะฮะ แต่สังเกตดูฝั่งนี้ บริเวณฝั่งนี้ cruise control จะหายไป นะครับ แป้นควบคุมตัว Toyota Safety Sense หยุดรถอัตโนมัติ คุมรถให้อยู่ในเลน พวกนี้จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง ฟังก์ชันควบคุมหน้าจอแสดงผลนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Drive Mode Eco Mode เหลือแค่นี้นะครับ แต่พวงมาลัยยังเป็นหุ้มหนังเหมือนเดิมนะ สวยๆเลยเนี่ยนะครับเบาะอ่ะลืมพูดถึงเบาะเลย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะ สวยๆเลย หนาๆเลยเนี่ย เหมือนรุ่น รองท็อปกับรุ่นท็อปเลย หนังตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่เบาะจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ เห็นไหมเบาะเป็นเบาะปรับมือ ปรับสูงต่ำก็ปรับด้วยมือ ปรับเองก็ปรับด้วยมือแบบนี้ เดินหน้าถอยหลัง ด้วยมือ นะครับนี่คือเริ่มต้นมันจะได้เป็นเบาะปรับมือ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ ส่วนที่หายไปในรุ่นเริ่มต้นนะครับที่หายไปคือกล้องบันทึกภาพหน้ารถเห็นไหม ถ้าเป็นรุ่นรองท็อปพรีเมียมเนี่ยจะมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ ถ้าเป็นรุ่นท็อปสุด Premium Luxury จะมีบันทึกหน้าบันทึกหลังให้เลยสองตัว แต่รุ่น Smart ไม่มีกล้องหน้าไม่มีกล้องหลังสักตัวเลย ถ้าลูกค้าอยากได้กล้องก็บอกผมแล้วกัน ถ้าจะจองนะถ้าจองก็บอกได้เลย ambient light ที่แผงประตูนี่แผงประตูเนี่ยรุ่นเริ่มต้น Smart จะไม่มี ambient light บริเวณแผงประตูนะครับมันจะไม่มีช่องไฟมันจะมืดเลย ถ้าลูกค้าต้องการ ambient light ไฟส่องสว่างสร้างบรรยากาศเนี่ยก็ต้องซื้อตั้งแต่รุ่นรองท็อปขึ้นไปพรีเมียมนะครับ แล้วก็บริเวณใกล้ๆฐานเกียร์เนี่ยถ้าไปรุ่นท็อปสุด Premium Luxury เนี่ยจะมี แท่นชาร์จมือถือแบบไร้สายเป็น wireless charger ให้บริเวณนี้นะฮะแต่รุ่นรองท็อปกับรุ่นเริ่มต้นมันไม่มีอยู่แล้วแหละ นะตัวฐานเกียร์นะครับฐานเกียร์สังเกตดูนะมันจะเป็น Kevlar นะมันจะเป็น Kevlar นะในรุ่นเริ่มต้นนะครับไม่ใช่ piano black แบบแบบอันนี้ เห็นไหมคนละตัวกันนะ ไม่ใช่ piano black แบบนี้นะเป็น Kevlar นี่ Kevlar เอาจริงๆนะ ผมชอบ Kevlar มากกว่ามันดูเท่มันดูวัยรุ่นน่ะนะครับถ้าลูกค้าซื้อรุ่นรองท็อปพรีเมียมขึ้นไปเนี่ยบริเวณฐานเกียร์จะกลายเป็น piano black นะครับถ้าเกิดลูกค้าซื้อรุ่นเริ่มต้นแบบนี้ก็จะได้เป็น Kevlar เท่ๆอย่างนี้เลยนะ โหแต่ Yaris Cross เป็นรถที่ บุนุ่มเยอะมากนะสังเกตดูเนี่ยคอนโซลหน้าก็เป็นบุนุ่มเห็นไหม ใกล้ๆขาเราเนี่ยก็บุนุ่มนะโหดีมากเลยอ่ะ เนี่ยบุนุ่มเต็มไปหมดเลยอ่ะผมชอบดูดีมากดูแพงอ่ะ อ่ะ เรื่องของแอร์เหมือนกันครับเป็นแอร์ออโต้ลักษณะเดียวกันกับรุ่นท็อปและรองท็อปเลยนะครับ มีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะโอ้ยดีมากเลยอ่ะกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ ดีมากเลยนะครับ Yaris Cross ให้ให้มาคุ้มค่ามากผมไม่แปลกใจที่ที่รถ Yaris Cross มันขายดี รถ Yaris Cross เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะรู้กันหรือเปล่านะครับอันดับหนึ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยถ้าเป็น เอส ยู วี นะเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหม เบรกโฮ auto brake hold ก็มานะครบเลยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นดีมากเลยอ่ะ เกียร์รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดเนี่ยมันจะไม่เหมือนเกียร์รถเครื่องเบนซินหรือรถดีเซลทั่วไปตรงที่ว่ามันมี P R N D อันนี้เข้าใจนะแต่มันจะโผล่มามีตัว B อีกตัวหนึ่งเห็นไหม ตัว B เนี่ยย่อมาจากคำว่าเบรกเลยนะครับ ตัว B เอาไว้ลงเขาตัว B เอาไว้เตรียมหยุดรถเพื่ออะไรเพื่อเพิ่มโอกาสการชาร์จไฟให้มากขึ้นนะครับเพื่อ ช่วย ลดการใช้ผ้าเบรกนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ผ้าเบรกมากๆนานๆลงเขานานๆเนี่ยเวลาผ้าเบรกร้อนจานเบรกร้อนเนี่ยมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่นะอันนี้รู้ใช่ไหม พอมีตัวนี้มาช่วยเนี่ยมันทำให้การลงเขาง่ายขึ้น นะครับดีมากอันนี้ดีมากยังมีคนเอาเกียร์ B เนี่ยไปเป็น overdrive เร่งแซงอยู่เลยนะ รถไฮบริดไม่จำเป็นต้องใช้ overdrive ไม่ต้องมีเกียร์เร่งแซงเพราะอะไรรู้ไหมเวลาลูกค้าใช้เกียร์ D เดินหน้าเนี่ยแล้ว kick down เหยียบหนักเนี่ย มันจะมีกำลังส่งไฟฟ้าเป็นสองเท่าจากแบตเตอรี่ไฮบริดมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดของ Toyota เนี่ยเป็นรถที่แรงมากนะเพราะมีกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า และมีเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าไฮบริดของ Toyota เนี่ยทำงานตลอดเวลานะ นะครับเครื่องยนต์ทำงานบ้างหยุดบ้างนี่คือเหตุผลที่ทำไมรถไฟฟ้าไฮบริดของ Toyota ถึงประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ทนด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเครื่องยนต์ใช้งานแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าไฮบริดเข้ามาเข้ามาช่วยเสริมนะครับ ในรอบสูงหรือรอบต่ำ ระบบไฟฟ้าทำงานตลอดเวลาครับนะครับแต่สำหรับเครื่องยนต์เนี่ยบางจังหวะในรอบสูงความเร็วสูงเนี่ยเครื่องยนต์ดับก็มีนะเพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเราลูกใหญ่ขับเคลื่อนรถยนต์แทนเครื่องยนต์ได้นะอันนี้เจ๋งมากหลายๆยี่ห้อยังเป็นเสริมแรงอยู่เลยก็คือเครื่องยนต์ทำงานตลอดเวลานะถึงเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ หน้าปัดเป็นดิจิตอลนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะ นะแล้วหน้าปัดดิจิตอลเนี่ยเปลี่ยนได้ตั้งหลายแบบเนี่ยเดี๋ยวปรับให้ดู ออกแบบ ได้สี่แบบจ้าเห็นไหมเนี่ยได้สี่แบบเห็นไหม เนี่ยเอาแบบนี้ไหม น่าไม่ชอบเปลี่ยนครับ แบบนี้ก็ได้เอาไม่ชอบเปลี่ยนกับแบบที่สองก็ได้ เอาแบบมาตรฐานแล้วกันแบบที่หนึ่ง Display หนึ่ง นะครับ และยังมีฟังก์ชันหลายๆอย่างอยู่ในหน้าปัดดิจิตอลแบบใหม่นะครับแต่ผมชอบตรงที่มันให้มาทุกรุ่นนั่นแหละนะ Push Start เห็นไหมปุ่มกด Start ทุกรุ่นเหมือนกัน มาทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น หน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบนี้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะ ทำอะไรได้บ้างเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายใช้เป็น Android Auto และ Apple CarPlay นะครับผมทำให้ดู นี่เชื่อมต่อด้วยบลูทูธครับ เปิดบลูทูธรอแล้วนะครับเปิดบลูทูธรอก่อนแล้วเอาเครื่องเสียงค้นหา yes find now ดูสิเจอไหม น่าเจอแล้วแต่ว่าตัวอักษรมันขึ้นเป็นแบบภาษาต่างดาว น่าจะอันนี้แหละยาวๆลองคลิกดูก่อนนะว่าใช่ไหม อ่าใช่เห็นไหม ภาษาต่างดาวเราก็ตอบจับคู่ไปเลยนี่ จับคู่จับคู่ yes
มันไม่ได้เปลี่ยนภาษาเลย
อืม อ๋อ ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาใช่ไหม แปลว่าชื่อโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยเป็นภาษาไทยใช่ไหม พอเราไม่ได้เปลี่ยนภาษาในในเครื่องเสียงอะ่ะ มันเลยจับภาษาไทยไม่ได้ใช่ไหม อย่างนี้แปลว่าเราต้องเข้าไปเปลี่ยนภาษาก่อนอะ เข้าไปที่ setting setting แล้วก็ไปที่ ไปที่ language ตรงนี้ ภาษา นี่ไง display ภาษาไทย โอเค จบ แล้วก็มาตั้งภาษานี้ด้วยนี่ ภาษาการจดจำเสียงคือ Yaris Cross เนี่ยมันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ครับ เราต้องตั้งภาษาสั่งงานด้วยเสียงด้วยเป็นไทย เดี๋ยวจะสั่งงานด้วยเสียงให้ดู เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ว่าสั่งงานด้วยเสียงรถยนต์ยังไง ตอนนี้เสร็จแล้ว อ่ะ มาดูกลับมาดูใหม่ น่าจะขึ้นชื่อแล้ว อนุญาตครับ เชื่อมต่อ Android Auto เสร็จยัง มาแล้ว โอเค เห็นไหมเนี่ย โทรศัพท์ผมไม่ได้เสียบสายนะ คือมันเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ แล้วถ้าโทรศัพท์ใครเนี่ย โหลด Spotify ไว้ในมือถือนะ แล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเพลงแบบนี้มาเลยเห็นไหม มันจะมีเพลงให้ฟังแบบแรนดอมเลยนะ แต่ผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ปิดเสียงก่อน <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็สามารถสั่งงานแผนที่ด้วยเสียงได้ด้วยนะ สมมติเรายังขับ เรากำลังขับรถอยู่แล้วกันนะ ต้องการไปไหนเรากดไมโครโฟนได้เลย ขอเส้นทางไปเซ็นทรัลพระรามสอง
จากตำแหน่งที่คุณอยู่ไปถึงเซ็นทรัลพระรามสอง ใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ สิบห้า นาที เมื่อการจราจรเบาบาง
อืม ประมาณนี้นะ เราก็กดเริ่มต้นหรือจะกดปิดก็ได้ ไม่อยากใช้ก็ปิดไป สั่งงานด้วยเสียงได้ ยังไม่พอนะ โทรออกหาเพื่อนด้วยเสียงได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวลองดู ขับรถอยู่นะครับ เข้าที่รายชื่อ หน้าจอมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์นะ โทรออกด้วยเสียงนะครับ กดตรงนี้ด้วย โทรออกด้วยเสียง
จะโทรหาใครดี
เฟิร์นที่รัก
รับทราบ กำลังโทรหาเบอร์ของเฟิร์นสุดที่รัก
นะเฟิร์นสุดที่รักเป็นไงล่ะ วางวางหูก่อน เดี๋ยวเขารับสายนะ อย่าเพิ่งอ้วกกันนะ อย่าเพิ่งอ้วกกันนะครับ ยังมีการสั่งงานรถยนต์ด้วยเสียงด้วยนะฮะ ผมสั่งให้ดู ปิดเสียง โอเค เอาใหม่ ต่อต่อ เปิดเสียง นะครับ เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์
ตั้งเป็นออโต้ เอ ซี
อย่างที่เมื่อกี้สาธิตไปนะครับ รถยนต์คันนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้หลายแบบนะครับ ก็จะมีคู่มืออยู่ในเครื่องเสียงนะครับ ว่าสั่งด้วยเสียงอะไรได้บ้างนะ แต่เวลาจะสั่งงานด้วยเสียงให้กดปุ่มไมโครโฟนที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ ซึ่งมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็มีนะ ตอนแรกผมนึกว่ามีแต่รุ่นท็อป รุ่นเริ่มต้นก็มีแล้วนะ เจ๋งมากเลย Yaris Cross รุ่นเริ่มต้นเกรด Smart เนี่ย มันจะให้อารมณ์มันเก๋งกว่าเกรดอื่นๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะไม่มีราว rack หลังคาให้เห็นไหมหลังคาเขาจะเรียบๆแบบนี้ อารมณ์ crossover มันก็จะหายไปเนาะ มันกลายเป็นอารมณ์เก๋งแทนนะครับ Yaris Cross นะครับ Smart รุ่นเริ่มต้นเนี่ย ถึงแม้จะไม่มีกล้องมองรอบคันเหมือนรุ่นท็อปนะครับ แต่เขาให้กล้องมองภาพท้ายรถมาเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับ เหมือนรุ่นรองท็อปมีเหมือนกัน รองท็อปก็มีตัว Smart เริ่มต้นก็มีมีกล้องมองภาพท้ายรถนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย สอง จุดเห็นไหม นะสองจุด Yaris Cross เนี่ย มี คู่แข่งเอาไปเปรียบเทียบเยอะมากนะ ไปเปรียบเทียบลักษณะที่แบบว่าเหมือนรถเราแพงอ่ะ มันจะมีรถยี่ห้อ H นะครับ รุ่นอะไรนะ เค เอฟ ซี หรือรุ่น พี ซี ที นะจำชื่อรุ่นไม่ได้นะเขาบอกว่าเขาลดราคาลงมาเหลือ แปดเก้าเก้า เท่ากับ Yaris Cross ผมอยากจะบอกว่า Yaris Cross เนี่ยราคาเราเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ไม่ใช่ แปดเก้าเก้า นะ แปดเก้าเก้า คือรุ่นท็อปสุด มีฟังก์ชันครบ กล้องมองรอบคันหลังคาแก้ว ซึ่งของเขาเนี่ยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ ฟังก์ชันก็ใกล้เคียงกับของเราเนี่ยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเจ็ดแปดเก้า ถ้าจะเทียบก็ต้องเทียบอย่างนี้ของเขารุ่นเริ่มต้นเก้า แปดเก้าเก้า ใช่ไหม ก็ต้องมาเทียบกับ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า ของเราเนี่ยถือว่าราคาห่างกันเยอะมาก และรถของเขาเนี่ยขนาดใกล้เคียง Yaris Cross เลยอะแทบจะไม่ต่างขนาดใกล้เคียงกัน จริงๆ รถ Yaris Cross ของเราเนี่ยจัดอยู่ใน B segment นะ รถของเขา รุ่นอะไรนะ พี ซี ที เค เอฟ ซี ยี่ห้อ H อะ จัดอยู่ใน C segment นะครับ ต้องไปเทียบกับ Corolla Cross นะฮะแต่พอดีบังบังเอิญ รถเขาอะ ขนาดใกล้เคียงกับ Corolla Cross ราคาก็วางใกล้ๆกับ Corolla Cross นะ ราคา เก้าแสน ล้านต้นนะ Corolla Cross ก็ เก้าแสน ปลายๆล้านต้นๆนะครับ แต่ดันทำเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากับ Yaris Cross Corolla Cross เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คุ้มกว่าเยอะนะ ถ้าจะซื้อ C segment ไปซื้อ Corolla Cross เลยนะ ดีกว่าคุ้มกว่านะเขาลดตัวลงมาเทียบกับ Yaris Cross เราที่เป็น B segment นะ ลดใช้คำว่าลดตัวแล้วกัน Yaris Cross เราภูมิใจมาก Yaris Cross เราภูมิใจมากที่เขายอมลดตัวลงมาเทียบกับเรา ทั้งที่รถเขาเป็น C segment นะอ่า ก็อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะว่าการตลาดเขาเป็นแบบนี้นะ แต่จะบอกว่ารถของเขาเนี่ยรุ่นเริ่มต้น เก้าแสน รุ่นท็อปล้านต้น ของเราเนี่ยรุ่นเริ่มต้น เจ็ดแสน ปลายๆรุ่นท็อป แปดเก้าเก้า เห็นไหม ราคาต่างกันเยอะ ผมบอกเลย Yaris Cross เนี่ยคุ้มมากเนี่ย Yaris Cross คุ้มมากนะ รถไฟฟ้าไฮบริดที่ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ประหยัดน้ำมัน กิโลละบาทกว่าๆ Yaris Cross คุ้มมาก น่าใช้มาก ราคาคุ้มค่ามาก ฟังก์ชันมาล้นๆ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วนี่มีอะไรบ้างใช่ไหมล้นๆเลยมาครบๆเลยนะ โปรโมชั่นเป็นยังไง โปรโมชั่นดีมากนะครับ โปรโมชั่น ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่ลูกค้าเป็นเจ้าบ้าน เจ้าของบ้านนะครับ หรือถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้าน เป็นพนักงานบริษัท อา อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปก็ซื้อได้แล้วนะครับ ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำจ้า ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำนะ หรือถ้าบอกว่าเจ้าของบ้านก็ไม่ใช่ พนักงานบริษัทก็ไม่ใช่ เจ้าของรถคันเก่า ผ่อนมาแล้ว สอง ปีขึ้นไป ถ้าปิดแล้วขอมีเครดิต ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำจ้า อ่า โปรโมชั่นดีมากเลยนะ น่าใช้มากเลยนะ แต่ที่เป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นเจ้าบ้านเนี่ย ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำได้ เฉพาะ Yaris Cross Yaris Ativ แล้วก็ Yaris ห้าประตูเท่านั้นนะ รุ่นอื่นใช้ไม่ได้นะ นะครับ โอเค เจ้าของบ้าน เจ้าบ้าน ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องค้ำ เรียนเชิญนะครับ สำหรับสาระดีๆนะครับ ติดตามช่องเหลียงไว้นะ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วผมจะนำของดีมาฝากอีกคลิปหน้า แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ